สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเต็นท์ปี 2025 ของสนามเดินป่านะครับซึ่งจะเป็นเต็นท์รุ่น LAGOONA EX Plus เป็นยังไงรูปร่างหน้าตาแบบไหนต่างกว่าเดิมไหมเดี๋ยวเรามาแกะดูครับ อันนี้แค่ตัวอย่างครับไตเติ้ลซึ่งตัวนี้ มันจะเป็นแบบกางเก็บง่ายนะ ครับ นะครับ หมุน ประตูไหนเอาหมุนไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นเต็นท์ Laguna EX Plus แบบ auto นะครับเห็นไหม ปั๊บ ยกขาออกเลยครับ หัวกระโหลกนะ เราไม่ต้องมานั่งประกอบเสาให้มันยุ่งยากนะครับ หรืออาจจะ ยกมาเลย ขึ้น ยกขึ้น อ้าว ยกขึ้นเลยนะจ๊ะ ตักขึ้นตามข้อต่อเลยครับ จะเป็นข้อพับก็เหมือนแขนนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็ดันตรงของมัน ดึงไปมันจะดึงขาขึ้นเลยไม่ต้อง เนี่ย ดึงขาขึ้นเลย รับนะมันก็จะมีตัวล็อก เสร็จแล้ว เมื่อกี้เดี๋ยวไปตัดใหม่ ดึงขาขึ้น ล็อกทั้งสี่มุม เห็นไหมง่ายไหม ง่ายนะ ถ้าแค่เราจับจุดให้มันได้นะครับ เรียบร้อย ไปที่คุม จบ รูปร่างหน้าตา โซ่เสื้อทรงของเอวเหมือนเดิม ต่างกันที่เครื่องทรงนะครับ คือตัวนี้จะเป็นแบบโครง auto พับเก็บง่าย ไม่ต้องไปนั่งสอดให้เสียเวลานะครับ ไม่ต้องไปนั่งประกอบ ตัวนี้มันก็จะบังคับทรงไปในตัวเลย ขนาด เท่าเดิมประตูหน้าต่างเหมือนเดิมครับ แต่เป็นโครง auto การเก็บง่าย เดี๋ยวก็ไปดูวิธีเก็บอีกทีนึง พอแค่นี้ บ๊ายบาย นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาเก็บเต็นท์ Laguna EX Plus ซึ่งจะเป็นตัวปี 2025 นะครับ ตัวนี้ตัวอย่างโมเดลตัวอย่างนะครับจะเป็นทรง auto การเก็บง่าย เราจะมาสอนวิธีเก็บก่อนเพราะกางเรายังไม่ได้ทำสอน เก็บไปก่อนแล้วกัน ด้านล่างวิธีการเก็บนะครับเราเก็บปลายคลิปออกให้หมดก่อน ปลดมันก็จะเป็นแบบก้ามปูนะฮะตัวนี้ จากนั้นเราก็ กดปุ่มนะฮะปุ่มล็อกดันขึ้น ทั้ง6ตัวเลยนะ ผมจะปลดตรงกลางก่อนนะครับ ตรงกลางเสร็จแล้วก็ด้านขอบ รูดปึ๊บ ปลดให้ทั้ง6ตัวเลย มันมี6ตัวก็ปลดทั้ง6ตัวพยายามปลดตรงกลางก่อน มันก็จะ เอ็นลงไปอย่างนี้ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเนี่ยฮะพับไปเลยครับพับหัวกับท้าย พับหัวท้ายนะครับ หลังจากนั้นเรากดทั้งทุกมุมลงไปนะครับ กดลงไปเลย พับไปตรงกลางเราก็กดลงไปเหมือนกัน พับตอนตามรอยข้อต่อนะฮะ เนี่ยฮะ ปั๊บโอ้โหมันลงไปเลยเห็นไหมลงไปในตัว หัวท้ายลองพับ พับไปก่อนพับให้มันไปตามข้อมันนะ อย่าไปฝืนข้อนะครับ เนี่ยพอมันได้ตรงนี้ปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ พับเข้าไปเลย มันก็จะได้ตรงของมันเอง ความสวยไม่สวยอยู่ที่ตัวเรานะ อันนี้เราก็ไล่ลง ไปที่เราก็ค่อยใส่ที่หลังได้ กางง่ายครับ กางง่ายแล้วก็เก็บง่าย ไล่ลงไปก่อน ทีนี้เราก็ค่อยจัดทรงนะครับ จัดทรงว่าเราจะเอาสวยยังไง ก็จะมีเชือกรัดให้นะ อันนี้เราก็จะย้ายไป กลางข้างล่างอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็ใส่ถุงรัดแล้วก็ใส่ถุง เอาไฟชิปใส่ถุงอีกทีหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวจะไปกางให้ดู เดี๋ยวเรากางให้ดูเสร็จแล้วก็มาเก็บอันนี้เราเก็บเสร็จแล้วนะครับ
ไปเลยไหมเดินไปเลย
ก็มีถุงพอ